อน พี่ๆวุฒิสภาที่กำลังฟังอยู่ ถึงแม้ว่าที่มาของพวกเราจะแตกต่างกันแต่เราคือนักการเมืองของประชาชนเหมือนกัน ผมขอแสดงความชื่นชม ในความกล้าหาญของท่านที่บอกว่าท่านจะเป็นวุฒิสภาของพี่น้องประชาชน ผมขอขอบคุณและชื่นชมท่านที่บอกว่าจะเป็นวุฒิสภาที่ลงมติตามรัฐบาลเสียงข้างมาก ผมขอชื่นชมและขอบคุณวุฒิสภาที่ต้องบันทึกไว้ในโลกาที่บอกว่าไม่ว่าจะคดีไม่ว่าจะนโยบายไม่ใช่เรื่องของสวมีองค์กรที่เขาเกี่ยวข้องดูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะไม่โหวตสวนมติของประชาชนแน่นอน ขอเสียงปรบมือดังๆยาวๆให้เพื่อนสสและพี่ๆสวที่ยืนอยู่ข้างประชาชนหน่อยแล้ว ดังๆ